สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเควันปิดลีกพอดีเลยนะครับผม มาแล้วนะสำหรับการเพิ่มโอกาสนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบผมคิดว่านะปิดลีกเสร็จแล้วนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ย ทุกคนก็น่าจะโอ้โหกดกาชากันถล่มทลายเลยนะเอาละครับวันนี้เดี๋ยวมาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมรอมานานมากนะครับคือการเพิ่มโอกาสนะครับโอเคผู้เทพเพิ่มโอกาสไปนะสำหรับน้องอาเนียแล้วก็ แม่ยอนะครับแต่ว่า รอบนี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจนะแต่ว่าผมมาสนใจเรื่องเกียร์นะครับซึ่งเป็นเกียร์ที่ผมต้องการนะสำหรับเข็มขัดของรอยนะเอาละครับ หวานเจี๊ยบนะแบบนี้ได้เวลาถลุงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะไป โอเคไอดีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องคำนวณก่อนว่าเราต้องเปิดกี่ครั้ง น่าจะเปิดได้5ครั้งนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บรูบี้ไว้ไปเกียร์คริสต์มาสอีกนะ โอเคเอาละมา เพิ่มโอกาสแค่ตู้เดียวนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเพิ่มไม่เพิ่มเนี่ยผมไม่รู้นะครับแต่ว่าเพิ่มแล้วทำให้รู้สึกว่ามีโอกาสจะได้เพิ่มมากขึ้นก็ขออนุญาตนะครับครั้งแรกเลยนะมาขออนุญาตหน่อยละกันนะครับฮึบ โล่แห่งการปกป้องฮึบโอ้หุ่นยนต์5 ดาว5ดาวอู้เหมือนจะดีใจนะ ได้หมวกรอยเหมือนจะดีใจนะครับ แม่อันนี้ติดให้กับตัวคุณกิมได้นะครับท่านผู้ชมนะติดให้คุณกิมได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะติด น่าจะมีเกียร์ ตัวหมวกตัวอีเดนอีกนะครับนะ เอาละรอบนี้เนี่ยขออนุญาตยกเลิก ไป3รอบนะเมื่อกี้ มาขออนุญาตหน่อยละกันนะขอเข็มขัดรอยหน่อยครับ มาฮึบโอ้โห ชุดบัญชาการดาบดำอุ้ยโอ้โหหมวกรอย อันที่สอง โอ้โหหมวกรอยอันที่สองนะแต่ครั้งที่3เนี่ยไม่ควรแล้ว ครั้งที่3โอเคเมื่อกี้3รอบมารอบนี้1รอบแล้วก็กดเลยมาครับท่านผู้ชม ขอหน่อยนะขอหน่อยนะขอเข็มขัดหน่อยนะครับแล้วเข็มขัดมามันจะหด เข็มขัดแต่เป็นเข็มขัดราชินีเซรี โอ้ ลูกแก้วมนต์ดำเข็มขัดฮึบ ฮึบโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมเปิดได้อีก2รอบนะ โอ้ คิดยากเลยแบบเนี้ย ขออนุญาตนะครับออกแล้วก็เข้าใหม่กันอีกรอบนะครับท่านผู้ชมนะ มาขอรอบนี้ขออนุญาตยกเลิก7รอบนะ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบ6รอบ7รอบแล้วก็ไป มาขอร้องเลยครับขอร้องละขอสักชิ้นนะ ขอได้สักชิ้นก็ดีนะครับอย่างน้อยเจติดกับตัวมูนกัปปะโอ้โหปืนไทเนสสไนเปอร์ ฮึบโอ้ โอเครอบสุดท้ายนะครับมา ขอหวังว่าจะได้สักชิ้นนะครับได้แต่หมวกรอยมา2หมวกแล้วนะแต่อยากได้เข็มขัดอนุมขอเข็มขัดโอ้โห เข็มขัด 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 ฮึบ เป็นไงความคุ้มค่าคุ้มราคา บทจะไม่ให้มันก็ไม่ให้เลยนะผมสุ่มไป 1,000 รูบี้นะครับได้ธาตุไฟมา2อัน2ชิ้น กูจะบ้านะครับ โอเคครับสำหรับ ID นี้นะ ID 80 บาทของเราแลดูแล้วไม่ประสบความสำเร็จเรื่องเกียร์สักเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวต้องเก็บรูบี้เดี๋ยวไปเจอกันในรอบคริสต์มาสนู่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับ มาท่านผู้ชม ID หลักโอเคขออนุญาตต่อเลยละกันนะเพราะว่า ID หลักของผมเนี่ยคือธาตุมืดมันเยอะนะก็เลยต้องแบบว่า ตามล่านะครับโอเค ID หลักของเรานะครับก็หวังว่าจะได้นะสำหรับเข็มขัดของรอยนะติดให้กับตัวไหนก็ได้นะครับภายในทีมนะ มา ก็ขออนุญาตขอสักตัวละกันไม่ใช่ดิขอสักชิ้นละกันนะ600 รูบี้ขอหน่อๆเลยจ้า มึบโอ้โหไม่ใกล้จะสิทธิ์ เสียวๆเลยน้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห6ดาวชิ้นเดียวดังนั้น5ดาวล้วนเลยว่ะ5ดาวล้วนเลยเหรอขออนุญาตออกเข้าใหม่นิดนึง มา ขอรีตู้ยกเลิก1ครั้งแล้วก็ไปเลยครับท่านผู้ชมมา มาครับขอรอบนี้ขอเน้นๆ ฮึบโอ้แหวนปีกนางฟ้า โอ้โหปีกนางฟ้าค้อนในความมืด สายฟ้าโอ้โห โอ้โห ผมจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห มา โอเค3ครั้งนะครับรอบนี้นะขอละขอสักชิ้นเถอะนะผมขอร้องละครับขอร้องละขอร้อง ฮึบ โอ้ กุญแจตำราพิชัยยุทธหน้ากาก โอ้โห โอ้ โอ้ โคตรทุเรศเลยว่ะ กาชาตู้กาชาโง่ๆเกียร์โง่ๆฮ่า โคตรจะไร้ประโยชน์เลยอะท่านผู้ชมนะ ผมไม่รู้ผมจะเปิดหาอะไรอะเหมือนกับหาเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรน่ะ โอ้โหท้อเลยอะ ของธาตุมืดนะครับ หรือสลับ ID ของเราแล้วมันไม่คู่ควรสำหรับเกียร์พวกนี้หรือเปล่านะ ก็คู่ควรแค่พวก Ranger นะ ก็ ทางตัวเกมคงคิดว่าเกียร์พวกนี้ ID นี้ไม่คู่ควรนะ เอาละครับเดี๋ยวไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับไป มาท่านผู้ชม ID สุดท้ายแล้วกันนะคือ ID บาเกียผม น่าจะรูบี้ยังไม่เพียงพอนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะมารอบนี้นะครับ700 รูบี้นะสำหรับ ID ท่านายนะโอเค ID ท่านายก็หวังว่าขอสักชิ้นละกันนะ มา ขอสักชิ้นละกันนะเพราะว่าธาตุมืดเราก็มีตัวบอสมืดอยู่นะ มา ขอร้องแล้วครับขอสักชิ้นเถอะนะขอสัก ID เถอะนะฮึบโอ้ไม่กายสิทธิ์ โอ้กางเกงความมืด โอ้โห อะไรครับเนี่ย อะไรกันครับโอ้โหผม มา ครั้งที่สอง มาครั้งที่สองครั้งที่สองเร็ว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 มาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยครับ หน้ากาก ปืน Planet Sniper AVG โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมมันเพิ่มจริงหรือเปล่าวะ คือผมไม่เห็นถึงความเป็นไปได้ที่จะเปิดเลยอะ แทบไม่แบบน่าจะมีความหมายเลยสำหรับการเพิ่มโอกาสนะ มาครับครั้งสุดท้ายนะครับในการเปิดนะโอ้โหเริ่มท้อแล้วว่ะ เริ่มท้อแล้วโอ้หมวกรอย โอ้ หมวกรอย ท้อว่ะ ผมท้อกับวงการเกมนะ วงการเกมนี้มันทุเรศนะครับควรอย่าเข้ามานะ โคตรจะท้อเลยครับ อย่าหาทำนะครับการเปิดเกียร์เรา ดูแล้วนะครับแม่งบทจะไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะ สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับคนนะ ผมคิดว่าน่าจะโดนล็อกนะครับ สงสัย GM เห็นรอบก่อนรู้สึกว่าดวงดีเกินไปนะครับก็ขออนุญาตริบดวงนะครับสำหรับทุกๆ ID ที่ผมมีอยู่นะ โอ้ แล้วแบบนี้ ไม่รู้ว่าแรงจูงใจน่าจะหมดไหมกับการเล่นเกมนี้โอ้โห เปิดไม่ได้สู้เขาไม่ได้สักทีนะ โอเคครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะเพราะเพิ่งเริ่มต้นเดือนเองนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว น่าจะเปิดกันยาวๆนะเดี๋ยวก็อย่าลืมเดี๋ยวเก็บไว้คริสต์มาสด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปเปิดกาชาในรอบนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
คุย